สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับพี่น้อง อยู่กับสะพานใหม่ชลบุรีคือเก่าครับพี่น้องมาแล้วนะครับ โอ้ ทีมงานไดโน่ จัด meeting อยู่นี่นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเจ้าเวฟ 110i ถึงไหนถึงกัน เหมือนเดิมนะครับผม หลังจากช่วงสัปดาห์ที่แล้วเราพา on tour ไป อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับโอ้ <laughs> หลงทางเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเย็นนะครับ 18 นาฬิกากับอีก 7 นาทีนะครับสะพานใหม่ชลบุรีนะครับผม บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะครับช่วงเที่ยงวันนี้ฝนตกหนักนะครับผมโซนจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ก็พามาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับไม่ทันนะครับวันนี้ โอ้ พระอาทิตย์หายไปตั้งแต่เที่ยงนะครับวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งวันนะครับผม น้ำกำลังขึ้นนะครับเวลานี้ วันนี้ขออนุญาตพามาดูมาชมบรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับ บรรยากาศดีวิวสวยนะครับช่วงนี้มาถ่ายรูปสวยๆกันนะครับผมท่านใดอยู่ใกล้ก็แวะมาได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตจัดเป็นคลิปทางช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้นะครับผม ตอนนี้ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับชื่อจะยาวไปหน่อยนะครับ จากปกติที่เราเคยชื่อเชฟไทบ้านอีสานอินดี้นะครับตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ ขออนุญาตจัดเป็นเชฟไทบ้านนะครับเป็นจะได้ดูไม่เหมือนใครนะครับผม อยู่กับช่อง YouTube เชฟไทบ้านของเรานะครับผม ช่วงนี้ลงคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ อาจจะบางวันไม่ได้ลงบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เราจะพยายามลงให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม ข่าวสารต่างๆเดี๋ยวเราไปที่ไหนเราไปไลฟ์สดไป เดินทางไปที่ไหนเดี๋ยวเราไปถ่ายที่นั่นให้ชมกันนะครับผม วันนี้ก็ on tour โซน สะพานใหม่ชลบุรีนะครับผม ปกติเราไปถ่ายคลิปอยู่ตรงตลาดท่าเรือพลีนะครับผม วันนี้ตลาดปิดนะครับตลาดจะเปิดทุกวันเสาร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่30 มีนาคมปี 2568 นะครับ30 มืดมือครับพี่น้องวันนี้ เป็นวันอาทิตย์วันหยุดวันพักผ่อนของใครหลายๆคนนะครับวันนี้ โอ้ตอนนี้ก็ ยังสว่างนะครับถ่ายคลิปกำลังสวยนะครับท่านใดอยู่ใกล้แวะมาได้นะครับผม สะพานใหม่ชลบุรีที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม โอ้กลุ่มรถกลุ่มยังเนาะบ้านี่ คุณพ่อออเนลเนาะบาน จัด meeting นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับผม อยู่กับช่อง YouTube เชฟไทบ้านนะครับพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ